ไม่ปล่อยให้แฟนๆนักอ่านต้องรอนานนะคะสำหรับ J.K. Rowling ค่ะ ที่ล่าสุดออกหนังสือเล่มใหม่ The Ickabog ซึ่งเป็นวรรณกรรมเยาวชนเรื่องแรกที่ไม่ได้ว่าด้วยเรื่องของเวทมนต์เหมือนกับ Harry Potter อย่างที่ผ่านมานะคะ แต่เป็นนิทานสำหรับเด็กๆวัย 7-9 ขวบ ที่เน้นประเด็นเรื่องการใช้อำนาจในทางที่ผิดค่ะ J.K. Rowling ก็เล่านะคะว่าเดิมทีเนี่ยหนังสือเล่มนี้เป็นงานเขียนที่เธอตั้งใจให้ลูกๆของเธออ่านอย่างเดียว จนเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ก็เริ่มมีความคิดว่าอยากจะนำผลงานเรื่องนี้เนี่ยออกมาจากห้องใต้หลังคา แล้วก็นำมาเรียบเรียงใหม่อีกครั้ง เพื่อให้เด็กๆทั่วโลกได้อ่านกันในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน สำหรับแฟนหนังสือของ J.K. Rowling นะคะที่อยากอ่านผลงานเล่มใหม่ค่ะ The Ickabog สามารถเข้าไปอ่านฟรีนะคะ ได้ทาง www.theickabog.com ค่ะ ซึ่งนักเขียนคนดังนะคะ ปล่อยตอนใหม่ออกมาอ่านให้อ่านกันค่ะ ทุกสัปดาห์ยาวไปจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคม แล้วก็เตรียมที่จะตีพิมพ์ฉบับสมบูรณ์ออกมาให้ได้เป็นเจ้าของในช่วงปลายปีนี้ด้วย นอกจากนี้ J.K. Rowling ยังจัดกิจกรรมให้เด็กๆ ร่วมออกแบบภาพหน้าปกของหนังสือเรื่องนี้ โดยจะนำรายได้จากการขายหนังสือไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ด้วยค่ะ